โอเค สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่เกมไหนไม่รู้ ซื้อมาแล้วสี่เก้าเก้าบุฟเฟ่เกมนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลเซอร์ เฮ้ยมีนี่ด้วย อะไรนะ แล้วนี่ทำอะไร
ใส่หัว
โอ้ย เขาไม่ให้เอาโทรศัพท์เข้าเหรอ
เข้าได้แต่ว่ามันจะ
เราจะทำหล่นหรือเปล่า
เออ
ตอนนี้นะคะเล่นซ่อนแอบกันอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่มี คนอื่นเขากำลังแข่งกันอยู่เดี๋ยวเราจะไปหาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ ว่าจะเจอน้องสีน้ำเงินไหมนะคะ เจอแล้วก็ต้องแบบจับเลยแอบก่อน หาไม่เจอ
โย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  โอ้ยแอบทำไม่ให้ยิงกันพอดีนะ
แอบต่อไป
เลย ทำไมมันแม่งไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเคที่ผมขอมองเลย
คือมันหนุกมากเลยอ่ะ แอบดู ไปดูต่อ อันนี้มัน อันนี้มัน
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน
เฮ้ยมีคนยิง
เออ ฉันจะเลยไปจาก ฉัน ว่า ว่า ว่า
เห็นตัวบ้าง เห็นตัวบ้างเห็นตัวบ้าง
โอ้โอ้
กระสุนแก๊สหมดแล้วเติมค่ะ
เดินสายของเธอโอ้ยังไม่จบครับหมดแล้ว โอ้
ยิงเลย แม็กหมด เราเราเราพูดเดียวกันเราพูดเดียวกัน เราคือสีแดงนะครับเราคือสีแดงตามหาสีน้ำเงินกัน ตามหาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหาย อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ๊ยไม่แม่นอ่ะ น้อง ตายแล้ว พอเบตาย คนที่ นี่คือผู้ชนะนะคะ
อีกคนนึง
ยิงป้าตายเลยทีเดียว ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยกรี๊ดมากเลย ชนะ
มีอีกคนนึง
ทีมเธอชนะ
มีอีกคนนึง มีคนนึงเหรอ
ใช่มีสีแดงไปเก็บมา แพ้ค่ะแพ้ เหนื่อยไหม แพ้ไฟมันก็จะดุกดิกดุกดิกอย่างนี้ นี่คือทีมต่อไปที่เราจะเข้านะคะ โอ้ยหนุกมากเดี๋ยวรอดูใครจะออกมาต่อไป โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยเราอยู่คนละทีม
เออทีมสีน้ำเงินชนะเมื่อตะกี้ก็ลุมอ่ะ ใช่งานต้องอยู่ฝั่งนู้น
อ้าว
ไปเลย เดี๋ยวทีนี้ทีมใหญ่นะคะฟูลฟังก์ชันเราจะไม่ได้
เหลือแต่ปืนใหญ่
ไอ้จะเปลี่ยนสีเหรอ มี เปลี่ยนสีแล้ว
อยากชนะบ้างอ่ะสีแดงชนะบ่อย
บ้านเมื่อกี้สีน้ำเงินชนะ
สีน้ำเงินสองรุมหนึ่งไง
ตอนนี้เราจะอยู่สีเดียวกันนะครับทีมนี้ สวัสดีค่ะวันนี้ใครจะรู้ว่าอายุเกือบจะสี่สิบแล้วต้องมาเล่นปืนเลเซอร์ คือแบบว่า หนุกมากต้องขอบคุณเพื่อนที่ชวนมานะคะไม่น่าเชื่อเลยว่า เฮ้ยเราเล่นได้ว่ะอายุจะสี่สิบแล้วนะเดี๋ยวไปดูเด็กๆเล่นเกมกัน ไปละเหนื่อย มาก หลบให้ดีเว้ยหลบให้ดี
โอเคครับ
นี่การจำลองเอง
เข้าสนามแล้วนะครับ นี่เป็นแบบ test นะ test ก่อนหนึ่งครั้งนะฮะ test ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ
test นะนี่ค่ะ test
ให้โค้ชเป็นผู้พิจารณานะครับ
นะครับอันนี้คือ test ครับ test test test
โอเคตายออกมาเป็นจบเกมแล้วครับ
อันนี้กำลังมีการแข่งนะคะ
น้ำเงินเข้าหาโค้ชเลยแดงเข้าหาโค้ชเลยครับ
นี่เลยลูกสาว
เอาละครับบอกเลยว่า
เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
นี่เป็นศึกแบบว่า
เหนื่อยมาก เล่นไปกี่รอบแล้ว
แตงกับแตงเจอนะบอกได้เลยนะครับว่าเดือดแน่ๆสำหรับคู่นี้ครับ
อะไร เล่นกี่รอบ สี่ห้ารอบแล้วมั้งสี่ห้ารอบ
ผมให้เวลากับโค้ชคุณสิบวินาทีครับ
แต่สองรอบเมื่อกี้คือหอบแล้ว
คุ้มไหมคุ้มไหม
ยังเหลือยังออกได้ออกมาได้แล้วนะออกมาได้แล้วครับ
ตอนนี้เขากำลังแข่งกันนะคะ
จบเกมแล้วครับ จบเกมแล้วนะครับ
อันนี้แบ่งทีมแข่งกันใครชนะก็ได้เลยนะเล่นฟรีใช่ไหม
โอเคครับผมให้เวลาคุณสิบวินาทีครับ
ใครจะไปรู้
อย่าเพิ่งนะให้เวลาสิบวินาทีครับสิบ
ว่าจะมาเล่นเกมตอนอายุจะสี่สิบนะคะ
เก้าอย่าเพิ่งเข้าครับแปด
หนูก็ได้
เจ็ด
น้องยังเด็กอ่ะยังได้แต่ป้าเนี่ยดิ
ยังยังยังอย่าเพิ่งเข้าผมให้เดี๋ยว อยู่ ห้า
โอ้โห
สี่
จะปล่อยแล้วดู
สาม สอง หนึ่งกดได้เลยครับคุณนะครับกดได้เลย
ปล่อยแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
อยู่ฝั่งเดิมนะครับน้ำเงินนอกแดงในครับเชิญนะ
แล้วยังมีป้าอยู่ข้างในอีกนะคะสามคน
น้ำเงินนอกแดงในครับแดงข้างในเหมือนเดิมครับ
อันนั้นน้องปูกำลังหลบอยู่ครับหลบอยู่ครับหลบอยู่ครับน้องปูกำลังหลบอยู่ครับ โอ้ยกูยิง
มันโดนยิง
เดี๋ยวครับออกมาหนึ่งครับ
มันโดนยิง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่เลยผู้นำทีมนะคะของเรา เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะโอ้โหดูทรง ทรง ไม่ทันแล้วดูหน้ามีนนี่ผมเป ผู้นำของเรานะคะ
ยังไงฮะระวังปืนนะระวังนะยังไงฮะยังไงจังหวะนี้โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วระวัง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 นะโอ้โห
วัยรุ่นมากวัยรุ่นมาก
นะ
ใจร้ายกับลุงว่ะ ค่ะสี่ปีนั่นเองค่ะ
ครบแล้วครบแล้วโอเคฮะ เก็บน้ำเงินได้ไปหนึ่งแต้มแปด เจ็ด หก ห้า
เก่งนะเนี่ย
สี่ สาม สอง
นำอันนี้มันจะมีไม้อยู่ จั่วแบบสุ่มขึ้นมาเลยครับ
อือหือ
อ่า มันออกมาสีอะไรให้วางทับสีอย่างนั้น
อืม
อ๋
โอเค
อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นมันสามารถวางอย่างนี้ได้ด้วย
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
ส่วนใครทำร่วงก่อนก็แพ้ไป
โอเค
ใครทำร่วงก็คือร่วงทั้งหมดเลยเหรอคะ
แล้วโอเค
ใช่
แล้วคนชนะคนชนะคือดูยังไงอ่ะ
อ่า เกมนี้จริงๆมีแบบนับแต้มด้วย
เกมนี้มีแค่แพ้อย่างเดียว
อ่า เกม ในการนับแต้มนะครับ เวลาเล่นเนี่ย เราจะหาแบบว่าคนที่ได้ออกไปก่อน อ่า นั่นก็คือใครได้ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดนะครับ คะแนนลบมาจากไหน คะแนนลบมาจากการทำไม้พวกนี้ร่วง อ่า ถ้าร่วงสองอันก็ลบสอง
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าร่วงแบบกรูลงมาเลยมากกว่าห้า
อ๋อ
มากกว่าห้าอันขึ้นไปนะ ให้นับแค่ห้าพอ
โอเค
อ๋อ
อ่า แค่นั้นเอง แล้วก็เล่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่า สมมุติ ผม โอเค ต่อไปต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเกิดว่าหล่นสองไม้ปุ๊บ ผมต้องเอาอันเนี้ย มาเป็นคะแนนลบของตัวเอง ต่อไปนี้ผมสามารถเลือกได้ว่าจะจั่วจากนี้ หรือจะเอาจากข้างหน้า กลับไป
อืม
อ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าเอาจากข้างหน้าก็เท่ากับเราก็มีลบเยอะ
อ่า
แต่ถ้าเราเอานี้ขึ้นไปเราก็มีโอกาสลบน้อยลง
อ่าใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ทำไงก็ได้ให้กำจัดไอ้อันเนี้ยออกให้หมดข้างหน้าเรา
อ๋อ
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีครบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้มนะ
เมื่อไหร่ ก็แพ้
อ่า แพ้
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไป น่าจะแบบถนัด
ปกติเกมอันเนี้ยเวลาจะเล่นต้องเสียตังค์ปะ
อ้อ ถ้าเล่นเลเซอร์แบบเหมาใช่ไหมครับ ก็สามารถเล่นบอร์ดเกมได้เลย
อ๋อเล่นบอร์ดเกมได้เลย
อ่าเลือกได้เลยเรียกได้เลยครับว่าอ่าอยากเล่นแนวไหนอะไรก็เดี๋ยวจะเลือกให้ตามแบบโอเค
อ๋อ โอเค
แต่ว่าถ้าจะเล่นบอร์ดเกมอย่างเดียวก็เป็นชั่วโมงละยี่สิบเก้าบาท ถ้าเหมาวันก็เก้าสิบเก้า
ชั่ว เก้าสิบเก้าโอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ เกมของเรานะคะเหมาะกับเราที่สุดแล้ว โอ้โหอีฟ
คะแนนไม่รู้อ่ะ
ทำไมทำไมอีฟถึงรู้ว่าเกมนี้เหมาะกับพวกเราอ่ะ
โอ้ ก็ง่ายสุดไง
ลองดู พี่มีนเล่นเขาเล่นของยากนะพี่มีนเล่นของขาว
เอาขาวกับเหลือง ไม่ใช่ขาวมันอยู่ตรงกลาง
ต้องทำแบบเนี้ย
มาไม่โดน
มันจะต้องมีทุกอัน อ๋อ ขาวแดง
ยังไงก็ได้
วางยังไงก็ได้
ลองขยับไปอีกหน่อยไหม
ต่อไปเอาตางามไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้เพราะว่ามันโดนอันนี้
เอาใหม่
เราเอาอันนี้เลื่อนได้ไหม
ครั้งแรกกับการเล่นบอร์ดเกม ตอนนี้ไม่ใช่บอร์ดเกมนะ นี่เกมวงเล่า ตาฝนแล้ว อันนี้คือเหลืองอย่างเดียวแล้ววางไงอะอ๋อ ง่ายง่าย
อย่างเดียวก็ได้เพราะขาวมันอยู่ตรงปลาย
เหลืองอย่างเดียวก็ได้ ตอนนี้เราได้
ให้ดูตามสีอ่ะ
อย่างนี้ได้ใช่ปะ
ได้ คนหล่นเหรอ คนหล่นคือคนแพ้เหรอ เหรอ
ห้ามโดนโต๊ะหนูนงาม
คนหล่นคือคนแพ้เหรอ
นี่ลบหนึ่งอย่างนี้คือมีลบหนึ่ง
ใช่คนหล่นคือคนแพ้ ไม่ไงมีทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าหล่นแล้วได้
อ๋อ อะไรวะพี่ทำให้ดูตัวอย่างด้วย ซื้อซื้อซื้อเกมนี้กลับบ้าน
โอ้เราอ่ะทำยากจัง
ยังไงก็หล่น ไม่หล่น น้องงาม